ถึงเวลาแล้วนะฮะมาเข้าสกู๊ปแรกของเรากันเลยดีกว่านะครับวันนี้ขออนุญาตเริ่มด้วยกรณีพิพาทครับต้องขออนุญาตกล่าวถึงนิดนึงนะฮะว่าคุณผู้ชมอาจจะคุ้นชินกับพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีในฉายาของซือเจ๊สั่งลุยนะครับ ที่มาของฉายานี้ก็เป็นเพราะว่าพี่บุ๋มเนี่ยนะฮะก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะครับแล้วก็ทำกิจกรรมที่ก่อให้เกิดประโยชน์มากมายนะครับกับสังคมในระยะหลังๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นการรณรงค์เรื่องของการเพิ่มโทษคดีข่มขืนโน่นนี่นั่นนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับพี่บุ๋มปนัดดาวงผู้ดีก็มีความเคลื่อนไหวเพิ่มเติมออกมาอีกในกรณีที่เธอนั้นเคยถูกแอบอ้างชื่อนะครับไปใช้เป็นที่ปรึกษาในโครงการการกุศลโครงการหนึ่งซึ่ง ผลปรากฏว่าสุดท้ายแล้วไม่มีความชัดเจนนะครับแล้วก็ก่อให้เกิดความเสียหายกับพี่บุ๋มเองแล้วก็เพื่อนนักแสดงหลายๆท่านนะครับแล้วก็ล่าสุดเจ้าตัวมีการฟ้องกลับไปขยายพร้อมๆกันนะครับว่าพี่บุ๋มเขาจะ action ยังไงบ้างเชิญครับ
หลังจากที่บุ๋มปนัดดาและคนในวงการรวม หก คนแถลงข่าวว่าโดนสาวประเภทสองที่ใช้ชื่อปลอมว่าดากันดาได้แอบอ้างชื่อของตนไปเป็นที่ปรึกษาอาวุโสโครงการเรามีเราภายใต้สถาบันโรคมะเร็งแห่งชาติโดยที่เจ้าตัวไม่ทราบเป็นเวลา สอง ปีได้ชักชวนดาราศิลปินให้เข้ามาช่วยเหลือและถ่ายทำซึ่งดาราทุกคนเห็นว่าเป็นโครงการที่มีชื่อตนจึงยินดีมาช่วยทำให้เราเกิดความเสียหายและยังใช้ชื่อสถาบันมะเร็งแห่งชาติไปหลอกลวงเงินจากประชาชนด้วยโดยที่หลังจากวันนั้นทางคู่กรณีได้เข้าแจ้งความกลับและฟ้องพวกตนรวม หก คนเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาทและยังไม่ยอมหยุดพฤติกรรมแบบเดิมจึงทำให้วันนี้ไม่ไหวแล้วต้องมาขอความช่วยเหลือจากเจ้าหน้าที่ให้ดูแลพวกตนด้วยเพราะยังมีการไปข่มขู่และเกรงว่าจะไปกระทบกับคนอื่นอีกบุ๋มปนัดดากล่าวว่าที่เข้ามาแจ้งความกลับในวันนี้ขอให้ทางกองปราบช่วยดูแลพวกเราด้วยเพราะว่าทางดากันดาคู่กรณียังไม่หยุดยังไปออกรายการโทรทัศน์แถมยังมีการฟ้องเราทั้งหมด หก คนที่รวมกันแถลงข่าวเมื่อปลายปีที่ผ่านมาเป็นจำนวนเงิน สิบ ล้านบาทเราก็งงว่าฟ้องเราเรื่องอะไรซึ่งเราเชื่อว่าศาลคงไม่ยอมรับในตอนท้ายเพราะว่าหลักฐานทางฝั่งนั้นอ่อนเหลือเกินถ้ายอมหยุดก็จะอภัยให้แต่นี่ไม่หยุดอีกข้อหนึ่งคิดว่ากระบวนการนี้ไม่น่าจะทำเองคนเดียวได้เชื่อว่าต้องมีคนช่วยและทราบว่าเป็นใครอยู่ในวงการบันเทิงนี้แหละวันนี้จึงขออนุญาตส่งชื่อผู้ที่เกี่ยวข้องและช่วยเหลือนายดากันดาให้กับทางตำรวจเราเหมือนโดนหลอกใช้เป็นเครื่องมือเราไม่เคยทำอะไรให้ทำไมต้องมาทำเราถ้าคุณทำเราเราก็จะเอาคุณเข้าคุกเหมือนกันตอนนี้คนในวงการที่เคยโดนแอบอ้างก็มาแจ้งความแล้วไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ คนความเสียหายเป็นทางด้านชื่อเสียงของเรามากกว่าหลักฐาน ที่มาในวันนี้ก็มีหลักฐานที่ว่าประชาสัมพันธ์เบอร์บัญชีอย่างไร มีเทปรายการที่ดากันดาไปออกรายการ และเป็นหลักฐานมัดตัวเธอ คลิปเสียงแอบอ้างเบื้องสูง วันนี้ฟ้องเพียบตอนนี้ยังสรุปไม่ได้ แต่ที่แน่ๆ การแอบอ้างชื่อเพื่อปลอมแปลง หลอกลวงเอาเงินจากประชาชนยอมความไม่ได้ ขอให้มอบตัว คิดดีๆว่าจะเอาจริงหรือเปล่า เพราะตอนนี้เราฟ้องอาญาคุณกลับ เราฟ้องทางแพ่งคือ สองล้านบาท และทางอาญาคุณแล้ว ถ้าจะถอนก็พร้อมจะให้อภัย
สำหรับกรณีนี้เนี่ยนะครับต้องติดตามกันต่อไปนะฮะว่าใครจะเป็นคนถูกใครจะเป็นคนผิดนะครับก็ว่ากันไปนะครับใครผิดก็รู้อยู่แก่ใจอยู่แล้วนะฮะแต่ผมเชื่อว่าถ้าเจ๊เนี่ยครับเขาขยับเมื่อไหร่เนี่ยรายไหนรายนั้นครับเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวแวะพักกันสักครู่ฮะช่วงหน้าเราจะกลับมาว่ากันด้วยเรื่องราวของความรักแล้วก็พรหมลิขิตนะครับสักครู่เดียวกับ True Insider ครับ